ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เฉลิมขวัญเหรียญทองนะครับ หรือว่าอาจารย์บี้นะครับ ก็จะมา พูดถึงนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการฝึก ผู้เล่นสำหรับ ยุวชนหรือเยาวชนไม่เกิน 12 ปี นะครับ ว่าเราจะมีการฝึกเขาอย่างไรเพื่อที่จะทำให้เขาเป็น เรียกว่าเป็นsmart player หรือว่าเป็น intelligent player นะครับ หรือว่าเป็นผู้เล่นที่ มีความฉลาดเฉลียว มีไหวพริบปฏิภาณในการเล่นนะครับ จริงๆแล้วผมว่า พวกเราอาจจะติด กับคำว่าการฝึกเทคนิค การฝึกเทคนิค หรือว่าการฝึก skill ต่างๆ ให้กับเด็ก นะครับ จริงๆแล้ว ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่มันสำคัญมากนะครับ ผมว่ามันสำคัญมาก นั่นก็คือการ เข้าใจเกมฟุตบอล หรือว่าการเรียนรู้จากเกมฟุตบอล นะครับ ให้เด็กๆเขาได้เรียนรู้จากเกมฟุตบอล ก็จะทำให้เขาเข้าใจเกมฟุตบอลมากขึ้น อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ ในขณะเดียวกัน ในการฝึกเทคนิค ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี หรือว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับ มันฝึกเทคนิคมันดีอยู่แล้วนะครับ แต่เราจะใช้ตอนไหนล่ะ จะฝึกตอนไหนล่ะ แล้วจะฝึกเกมตอนไหนล่ะ ใช่ไหม ด้วยวัยของเด็กแน่นอนครับ วัยของเด็กเขาอยากเล่น อยากสนุกร้อยทั้งร้อย เด็กก็อยากเล่นเกม small size ยิงประตูอะไรต่างๆ แน่นอน เพราะฉะนั้น ช่วงที่ควรจะฝึกเด็กๆ ช่วงแรกเลย เพื่อดึงดูดความสนใจเขานั้นก็คือเรื่องของเกม นะ เรื่องของเกม เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเกมคือครูที่ดีที่สุดของเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กต้องเรียนรู้จากเกมนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในหลักสูตรนะครับ ในหลักสูตรของเขาเรียกว่า G Diploma ในหลักสูตรของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นก็เน้น ในเรื่องของให้เด็กๆนั้นได้เรียนรู้จากเกมมากขึ้นนะครับ ส่วนเทคนิคนั้นก็อาจจะฝึกแต่ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ให้เด็กได้มีการสัมผัสกับเกม ได้เรียนรู้กับเกมมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวัตถุประสงค์เป้าหมายนะครับ ทีนี้เรามาดูหัวข้อการฝึกนะครับ ผมฝึกเด็กนะครับใน Academy ของผมเองนะครับ ฝึกในเรื่องหัวข้อของ Receive Ball หรือว่าการรับบอล ทีนี้ ผมหัวข้อผม Receive Ball วันนี้ผมต้องการให้เด็กเขาเรียนรู้เรื่องอะไรฮะ ผมต้องการให้เด็กเขาเข้าใจ concept ของผมก็ concept แรกก็คือ body language ก็คือการใช้ภาษากายนะครับ concept ที่2ก็คือการใช้ communication หรือว่าการสื่อสารนะครับ ผมก็จะเน้น 2 ตัวนี้เป็นหลักในวันนี้นะครับ เน้น 2 ตัวนี้ body language กับ communication เห็นไหมฮะ ผมจะทำไว้เลยว่าเป็น focus point ผมจะสอนเฉพาะ2 concept นี้วันนี้นะครับ เช่น body language คืออะไรฮะ ก็คือ 1 ใช้มือในการเรียกบอล ชูมือเรียก ใช้มือซ้ายเรียก มือขวาเรียก ชี้ไปที่เท้าซ้ายเท้าขวาเรียก หรือว่าชี้ไปที่ว่างแล้ววิ่งไป อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นภาษากาย นะครับ หรือว่าการพยักหน้า การมองหน้า นะครับ หรือว่าการเคลื่อนที่ไปที่ว่างต่างๆ อันนี้ก็เป็นภาษากายทั้งนั้น เพราะนั้น เราจะสอนให้เด็กๆเขาโฟกัสในเรื่อง อะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาต้องรู้ เราควรจะเจาะจงหรือว่าโฟกัสไปเลยนะครับ วันนี้เราก็มี concept แรกก็คือการใช้ body language นะครับ concept ที่2ก็คือ communication หรือว่าการสื่อสารนะครับ วันนี้ผมอยากจะให้คนรับบอล นะครับ สื่อสารกับคนส่งบอลว่าคนรับบอลนั้นควรจะเรียกคนส่งบอลยังไงนะครับ อาจจะเรียกชื่อเพื่อนนะครับ เรียกชื่อเพื่อนนะครับ เช่นนายกจะส่งให้นายขอนายขอต้องเรียกนายกส่งมานายกส่งมาพร้อมกับใช้ body language หรือว่าใช้มือชี้ไปที่เท้าไปที่ว่างแล้วแต่ วันนี้ผมต้องการ2ข้อนี้เป็นหลักนะครับ ผมจะไม่โฟกัสเรื่องอื่น ผมจะโฟกัสเรื่องของการใช้ภาษากายกับการใช้การสื่อสารของเด็กในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมอาจารย์บี้ไม่สอนอีกว่ารับบอลยังไงยืนยังไง ควรมองไหมควรจะต้องวิ่งมารับตอนไหน เดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการสอนเฉพาะ2 concept ในวันนี้ครับ ดูต่อเลยครับ นะครับ แน่นอน เราไปดูว่าสนามเห็นไหมสนามผมใช้ 20 คูณ 35 เมตรนะครับ แล้วก็แบ่งเป็น 3 โซน ผู้เล่นผมใช้ 8 คนนะครับ มี 2 ทีม แล้วก็มีตัว target อยู่หัวท้ายอีก 2 คน ลูกฟุตบอล 10 ลูกนะครับ ลูกฟุตบอล 10 ลูกนะครับ ต่อไป รู้สึก marker นะครับ สีเหลือง 4 อันนะครับ สีน้ำเงิน อีก 4 อันนะครับ แล้วก็ เล่นในเวลา ครับเล่นในเวลาใน session นี้เล่น 25 นาทีนะครับ ไปดูสนาม นะครับ สนามที่เราคุยกันแน่นอน นะครับ มีอยู่ 3 โซน โซนที่ 1 โซนที่ 2 โซนที่ 3 เห็นไหมฮะ มีโซน ล่าง โซนกลาง โซนบนนะครับ โซน ล่าง 15 เมตร โซนบน 15 เมตร โซนกลาง ตรงนี้ผมเว้นไว้ นะครับ เว้นไว้ 5 เมตร เว้นไว้ทำไมครับ เดี๋ยวเป็นเกมที่มีเงื่อนไข เดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีการเล่นนั้นเป็นยังไงครับ ส่วนผู้เล่นนะครับ ผู้เล่น อาจจะประกอบไปด้วยนะครับ ประกอบไปด้วย ฝ่ายรุกสีน้ำเงิน 2 คน ฝ่ายรุกในแดนบนสีน้ำเงินอีก 1 คน ฝ่ายรับในแดนล่างสีแดง 1 คนนะครับ ฝ่ายรับ สีแดงในแดนบนนะครับ 2 คน นะครับ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งในการยืน นะครับ ตำแหน่งในการยืนของก่อนเริ่มเล่น แน่นอนพอเริ่มเล่น นะครับ เริ่มเล่นผู้เล่นเคลื่อนที่ไปรับบอลจากโค้ชนะครับ จากโค้ช ตัวเป้าได้บอลสามารถส่งให้ตัวฝ่ายรุกสีน้ำเงิน ฝ่ายรุกสีน้ำเงินอาจจะส่งต่อไปให้สีน้ำเงินแดนบน แล้วส่งไปให้ผู้เล่นกับตัวเป้าถือว่าได้1แต้มนะครับ ดูจากคลิป นะครับ ตัวเป้าส่งให้เบอร์5เบอร์5สีน้ำเงินส่งให้เบอร์9สีน้ำเงินเบอร์9สีน้ำเงินส่งให้ตัวเป้า ถือว่าได้1แต้มนะครับได้1แต้มอันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นนะครับ ในขณะเดียวกันตัวเป้าอาจจะได้บอลแล้วจริงๆแล้วต้องส่งให้คืนกับสีน้ำเงินให้สีน้ำเงินนั้นบุกต่อแต่บางครั้งอาจจะมีส่งผิดพลาดอาจจะส่งให้สีแดง นะครับตัวเป้าส่งให้สีแดง สีแดงนะครับต้องกลับอีกโซนหนึ่งต้องกลับมาเล่นเป็นฝ่ายรุกเพิ่มจำนวนตรงนี้เป็น2คนแล้วก็สีน้ำเงินกลับมาเป็นฝ่ายรับ2คนเหมือนกันนะครับเพราะนั้นต้องมีการอ่านเกมคาดการณ์ไปในตัวด้วยเห็นไหมฮะ สีแดงได้บอลโอเค นะครับอาจจะส่งต่อสีแดงเคลื่อนตัวมารับในโซนเมื่อไหร่ในโซน5เมตรตรงกลางเมื่อไหร่นี้สีน้ำเงินหมายเลข6นั้นเข้าไปแย่งในโซนไม่ได้สีน้ำเงินเบอร์9เข้าไปแย่งในโซนไม่ได้เบอร์5เข้าไปแย่งในโซนไม่ได้เบอร์5เล่นอยู่ในโซนเล่นอยู่ในโซนได้หรือว่าจะเลี้ยงออกนอกโซนได้นะในขณะเดียวกันหมายเลข10หรือหมายเลข5หมายเลข5ก็แล้วแต่เพิ่มจำนวนผู้เล่นมาในแดนโซนตัวนี้อีกโซนหนึ่งนะครับเพิ่มจำนวนขึ้นมา เป็นเล่น2ต่อ1 3ต่อ1กับตัวเป้านะครับกับตัวเป้านะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็ส่งก็ ให้ตัวเป้าก็คือ ได้แต้มนะครับได้แต้มก็จะเล่นแบบนี้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับแน่นอนเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรครับ ก็คือการรับบอล ที่เราเน้นวันนี้แหละ เด็กๆเขาใช้ body language ยังไงเด็กๆมีการสื่อสารยังไงในขณะเดียวกันอาจจะมี concept อื่นอีกการใช้เทคนิคการ timing ในการลงมารับบอล การสแกนการมอง ยังมีอีกหลาย concept เลยทีนี้เราโฟกัสแค่ body language กับ communication เพราะนั้นเวลาจะหยุดหรือสอนให้ผู้สอนนั้นสังเกตว่า เด็กๆนั้นผิดพลาดตรงไหนในการไม่ได้ใช้ภาษากายไหมในการไม่เรียกเพื่อนไหมถ้าเกิดเด็กๆไม่ได้ทำตรงนั้นให้โค้ชนั้นสามารถหยุดแล้วก็ลงไปให้ความรู้กับเด็กๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับวิธีการเล่นเงื่อนไขการเล่นนะครับการสังเกตเด็กๆการหยุดลงมาให้ความรู้ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการของการฝึกเด็กขั้นต่ำใน U12 ปีนะครับต่ำกว่า U12 ปีนะครับทีนี้เราลองดูต่ออีกครับ ในส่วนของที่ผมบอกว่าในส่วนของ concept ที่มันมีอีกอะไรฮะ body position ตำแหน่งการยืน body stance ท่าทางการยืนรับบอล receive technique จะรับบอลยังไงนะครับใช้ฝ่าเท้ารับข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอกดึงบอลลงมันมีอีกตั้งหลายเทคนิคถูกต้องไหมฮะ receive timing จะเคลื่อนตัวไปยังไงไปรับยังไง scanning จะเป็นยังไงนะครับ ได้มองก่อนจะรับบอลไหมเห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็น concept ทั้งหมด ผมถามว่า ยกตัวอย่างในการรับบอล เราจะเห็น concept ในนี้7 concept ถามว่าเราสอนภายใน 25 นาทีเนี้ย ทั้ง 7 concept เนี่ยคิดว่า เด็กๆนั้น อายุ 12 ปีหรือว่าต่ำกว่า 12 ปีเนี่ยเขาจะจำได้หมดไหม เขาจะเรียนรู้ได้หมดไหมภายใน 25 นาที นะครับได้ยิ่งเด็กๆทำไมครับสมาธิสั้นพอสมาธิสั้นแล้วเนี่ยยิ่งเราใส่ข้อมูลเยอะเนี่ยเด็กจำไม่ได้แล้วครับอันนี้ก็เป็น trick หรือว่าเป็นวิธีการให้ข้อมูลเด็กๆคือไม่ต้องให้ข้อมูลเยอะนะครับค่อยๆเพิ่มเข้าไปแต่ละวันแต่ละวันอันนี้มาดูกรอบนี้พออีกวันหนึ่งเห็นไหมฮะเมื่อกี้กรอบนี้ผม focus point ผมอยู่ที่ concept ที่1 concept ที่2 body language กับ communication พออีกวันหนึ่งผมอาจจะมา concept ที่5กับ concept ที่7นะครับเรื่องของ receive technique กับการมองผมก็จะโฟกัสอยู่ที่2หัวข้อนี้หัวข้ออื่นผมก็จะไปโฟกัสแต่ก็อาจจะมีบ้างบอกได้นิดหน่อยแต่โฟกัสในการสอนในการให้ความรู้นั้นผมก็จะดูเรื่องเทคนิคกับเรื่องของ เทคนิคการรับบอลกับเรื่องการ scanning การมองรอบๆก่อนได้บอลแล้วก็การมองก่อนจะส่งบอลต่อนั้นเขาได้ทำอะไรมั่งอันนี้ก็เป็น วิธีการฝึกเด็ก ในต่ำกว่า 12 ปีหรือว่า under 12 นะครับเพราะนั้น ผมเข้าใจว่าผมมั่นใจว่าโค้ชทุกคนนั้นอยากจะให้เด็กได้ความรู้ทุกวันในการที่เราให้ความรู้เขาแต่เราอย่าลืมไปว่าเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ถ้าเรายิ่งใส่ข้อมูลไปเยอะใส่ข้อมูลในโหลดไปเยอะโดยเด็กที่อาจจะเรียนแล้วบางคนจำไม่ได้สมาธิสั้นพอเรียนไปวันหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้อะไรไปเลยกับ เขาอาจจะวันหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้อะไรเลยกลับไปก็ได้เพราะนั้นอันนี้ผมก็เป็นเอามาแชร์ให้พวกเราเห็นว่าการฝึกเด็กนั้นมันเป็นความละเอียดอ่อนเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนถ้าเราให้ความรู้เด็กๆก็ค่อยๆค่อยๆเพิ่มเข้าไปผมว่าเด็กไทยก็มีความสามารถถ้าเราค่อยๆเพิ่ม ข้อมูลให้เข้าไปนะครับเพราะนั้นถ้าเราไม่ฝึกอย่างนี้แน่นอน Smart Player หรือว่า Intelligent Player นักเตะที่มีความฉลาดมีไหวพริบ ปฏิภาณในการเล่นในการเข้าใจเกมผมว่าบ้านเราไม่ทันเขาแน่เพราะฉะนั้น ผมอยากจะเอาพวกนี้มาแชร์ให้โค้ชรุ่นใหม่แล้วก็เอาไปฝึกเด็กกันครับขอบคุณมากครับ